สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ใน Roblox Map Anime Evolution Simulator เช่นเคยนะครับ ก็อันนี้เป็นอัปเดต 10 ของเกมนี้นะ แต่ว่าผมไม่ได้เข้ามาหลายวันนะครับ ก็อันนี้มีอัปเดตเข้ามา 3 เรื่อง เรื่องแรกเป็น 7 บาปนะครับ อันนี้ก็มี quest ใช้ S c a n o นะครับเวล60 จะใส่สัตว์เลี้ยงเพิ่มได้อีก 3 ตัว ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเรื่องเซนไซย่านะครับ ก็ผมไม่ค่อยรู้จักชื่อนะครับ เป็นใช้ตัวนี้นะเวล60 ใส่ได้อีก 6 ตัว แบบนี้นะครับ ประมาณนี้ ใช้เงินก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ แต่ว่าทุกคนก็คงไปสุ่มตู้ที่ 3 อยู่แล้วนะเนาะ อันนี้เป็น Overlord นะครับ ก็ผมไม่เคยดูเหมือนกันเรื่องนี้ ก็ไม่รู้ตัวละครมันชื่ออะไรนะครับ ใช้ 15 DD สุ่ม 1 ครั้งนะครับ แล้วก็ตอนนี้ทีมผมก็ประมาณนี้นะครับ ใช้เป็นตัวเกือบดีที่สุดนะ พลังรวมอยู่ที่ 3.2 billion นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับทีมผม แล้วก็อัปเดตส่วนต่อมานะครับเป็นอาวุธนะครับที่ใส่อยู่ อันนี้เป็นคาถาจากเรื่อง Overlord นะครับ แล้วก็ Artifact มีอันนี้นะครับ อัปเดตเข้ามา 2 อัน อันแรกเป็น เดี๋ยวขอปิดอันนี้ก่อน อันแรกเป็นชุดของพวกจากเรื่องเซนไซย่านะครับ Gold Armor นะครับ มันบวก Q 6 Q นะครับ ก็ฟาร์มเยอะเลยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น Artifact จาก Overlord นะครับ คูณ Power แล้วก็คูณ Damage แล้วก็คูณ Luck นะครับ แล้วก็สิ่งที่อัปเดตเข้ามานะครับ มีคลาสอีกหนึ่งคลาสนะครับ เป็น Time Over คูณอยู่ที่ 2.5 นะครับ ก็น่าจะเป็นอันนี้นะครับที่อัปเดตเข้ามา แล้วก็สิ่งต่อไปนะครับ จะเป็น Passive นะครับที่มีอัปเดตเข้ามา1 Passive เป็น Passive XV นะครับ อันนี้คูณพลัง 8 ความเสียหาย 8 แล้วก็คูณ luck 8 เอ้ย luck 3 นะครับ นี่ใช่อันนี้นะครับ ก็ฟาร์มขึ้นค่อนข้างเร็วนะครับ แล้วก็มีอีกอันหนึ่งที่ <coughs> อัปเดตเข้ามานะครับ เป็นดัน 3 ดัน 3 เนี่ยมีการเปลี่ยนแบบใหม่นะครับ นี่สวยมากเลยนะครับ ก็ฟาร์มง่ายขึ้นด้วยนะครับ อันนี้ลงคนเดียวก็น่าจะผ่านนะครับ แล้วก็มีพื้นที่คูณใหม่นะครับ วิธีการไปก็คือมาหาที่แรงนะครับ แล้วก็แถวที่ 2 ถัดจากไอ้นั่นอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะ จัดอันดับอะครับ ต้องไปฟาร์มตัวนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้ตัวไหนนะ มันอยู่ในด่านเซนไซย่าให้เวล60นะครับ ถึงจะมาใช้ ที่คูณ 30 ได้ แล้วก็ มีภารกิจนะครับ อันนี้เป็นใช้คิงให้เวล75นะครับ จะใส่ได้อีก 5 ตัว แต่ว่าผมยังปลดล็อกไม่ได้นะครับ เพราะว่า ยังไม่ผ่านดัน 3 กับดัน 4 ให้ถึง 750 ด่านทีนะครับ อัปเดตนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ จริงๆในดัน 3 เนี่ยมันไม่ได้เขียนในอัปเดตนะครับ ก็ถ้าใครชื่นชอบก็ ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็สั้นๆนะครับ มาเร็วๆ ก็คือเดี๋ยวไม่กี่วันน่าจะมีอัปเดตใหม่เข้ามานะครับ ผมก็คงมาอัดให้ดีกว่านี้นะครับ อันนี้คือผมรีบอัดนะครับ แล้วก็เสียงแปลกๆด้วย เพราะว่าเป็นหวัดนะครับ